นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆยายลืมพาจริงๆตอนเราอบเราต้องเอามีดมากรีดตรงกลางมันจะได้ มันจะได้แตกสวยเนาะเพื่อนๆนี่ได้แล้วเพื่อนๆเห็นไหมอยากกินอะไรเข้าสวน เออ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆ เข้าสวนเหมือนเดิมมาหาผัก ไปต้มซุป วันนี้พี่เหมือนจะกินต้มซุป หน้าสดๆนะคะแต่ว่ากล้องใช้แอปนะคะ <laughs> ถ้าใครอยากดูหน้าสดๆยายต้องไปดูในไลฟ์สด อันนั้นอ่ะใช้แอปไม่เป็น <laughs> เวลาไลฟ์สด หน้าสดเลย เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่เดี๋ยวจะเอาแครอท เอาแครอทแครอทก็ทอนแต่อันใหญ่ๆก่อนอันเล็กๆเดี๋ยวค่อยมาขุดเอา ต้มซุปผักรวม มีอะไรก็ใส่พรวดพราดพรืบไป เนาะ ดูดิ สวยแครอทปีนี้สวยๆโอ้ยจม อึบอึบนี่ดูโอ้โหสุดยอด จะเอาใบสวิตชาร์จไปหน่อย ใบสวิตชาร์จเอาใบอ่อนๆมัน อันแก่ๆเอาไว้งั้นแหละ ทำห่อหมกเนาะเพื่อนๆเนาะ เฮ้ยนี่ดูดิ สีแดงหน่อย สีเหลืองหน่อย สีเหลืองหน่อย ไม่รู้ว่ามันค้างปีหรือเปล่าอยู่ ทนหนาวทนหนาวได้หรือเปล่าไม่รู้นะไอ้เนี่ย เอาปล่อยไว้งี้เลย เมล็ดมันแก่หรือยังอุ้ยนี่เริ่มแก่แล้วเพื่อนๆ เหมือนเหมือนคล้ายๆใบบีทรูทเลยเนาะนี่อันนี้บีทรูท <laughs> บีทรูทปีนี้ไม่โตเลยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆไม่โตก็ไม่เป็นไรยายกินไม่หมดหรอก ยายก็ถอนเอาแต่อันโตๆมันแน่นเกินไงตอนปลูกก็เสียดาย จะถอนทิ้งก็เสียดาย เนาะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็ถอนเอาแต่อันโตๆนี่ ดูดิ เอาอะไรอีก ไปเอาเมล็ดผักไปเอาผักชีหน่อย อันนี้พอแล้วแหละเพื่อน ยายว่าจะ ยายว่าจะเก็บ ฟักแมวไปลูกหนึ่งแต่ว่าไม่อยากเอามารวมกันอยากกินรสชาติฟักแมว ยายเดี๋ยววันหลังมาเก็บไปต้มลองต้มดู เนาะ ถอนเอาผักชีก่อน โอ้ย ขาด อันนี้เอารากส่วนอันนี้จะเอา จะเอา ใบเอาต้น เฮ้ยนี่ สวย ผักชีมันชอบอากาศเย็นๆเนาะ กินเมี่ยงโอ้โห เพื่อน ดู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 ผักชีดูเอา ไปแค่นี้แหละพอดีมันมีกระหล่ำอยู่ในบ้านอีก เนาะ เอามะเขือเทศหน่อย ต้มซุปใส่มะเขือเทศก็อร่อยเนาะเพื่อนๆมันออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะ นี่ได้แล้วเพื่อนๆเห็นไหมอยากกินอะไรเข้าสวน เออ เออกระหล่ำมีอยู่ในบ้านครึ่งหัว เนาะ ไป ไปฝนตกวิ่งมาเกือบไม่ทันเพื่อนๆ <laughs> ฝนตก นี่นะคะกระดูกหมู เออ ยายแบ่งไว้อันนี้เอากระดูกอ่อนๆไว้เดี๋ยวยายจะเอาไว้ต้มเอ่อ โรคฟักแมว เดี๋ยวจะลองมาต้มดูว่าแฟนยายชอบกินไหมถ้าชอบกินปีหน้าจะปลูกเยอะๆแต่ว่าน่าจะชอบกินอยู่เนาะ เดี๋ยวอันนี้ยายจะต้มในหม้อแรงดันมันจะได้เปื่อยเร็วๆเนาะใส่รากผักชีใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ต้ม วันนี้ต้มชา ชาผลกุหลาบกินนะคะนี่ ชาผลกุหลาบ เดี๋ยววันหลังยายจะต้มให้ดู ที่ยายมาทำเซรั่มนะมาทำชาเนี่ยได้จะได้เวลาไปเก็บอีกแล้ว มันเริ่มสุกแล้ว นี่นะคะรากผักชีกระเทียมดอง เกลือพริกไทยรสดีใส่ลงไปใช้จะใช้หม้อแรงดันเนาะ จริงๆอ่ะแฟนยายเขาไม่ชอบกินแบบนี้หรอก เดี๋ยวให้เหมือนกับว่าต้มเสร็จแล้วมันลอกกระดูกออก ฝรั่งเขากินเขาไม่ชอบใช้มือจับนะเพื่อนๆ ต้มให้เปื่อยแล้วก็เอา เอากระดูกออกเอาแต่เนื้อนะ แต่อันนี้ยาย อยากให้มันเปื่อยไว โอ้ฝนตกหนักเลยเพื่อน ในระหว่างที่รอเราก็ไปไปเอ่อ เอ่อไอ้นั่นผัก ไปไป ไปหั่นผักเนาะ อันนี้กะหล่ำปีที่ครึ่งหัวที่เหลือจาก มาทำกับข้าวเลี้ยงแขกวันนั้น นี่ได้แล้วนะคะ ว่าจะเอาใบ ขึ้นช่ายด้วยเมื่อกี้ฝนตกรีบเข้าบ้าน มันหยุดหรือยังไม่รู้ อันนี้แครอท เดี๋ยวถ้าไม่ตกเดี๋ยวจะวิ่งไปเอาใบขึ้นช่ายในระหว่างที่รอหมู หมู นี่เสร็จแล้ว รอให้หมูเปื่อยอย่างเดียว นี่นะคะ ได้แล้ว ต้มแป๊บเดียวก็เปื่อยแล้วนี่ นะ ทีนี้ก็จะใส่ผักลงไปแล้วพรวดพลาดพรืบเลย มีผักอะไรก็ใส่ลงไปพรวดพลาดพรืบ กะหล่ำ แฟนยายบอกว่าให้ต้มเปื่อยๆเดี๋ยวยายจะใช้แรงดันนี่อีกแหละเดี๋ยวจะต้มอีกรอบใช้แรงดันอีกรอบ เพราะว่า ไปถอนฟันมาฟันไม่ค่อยดี มันยังปวดปวดอยู่เนาะ เขาก็เลยบอกว่าให้ต้มให้เปื่อยๆยายก็จะ ใส่แรงดันอีกรอบ ต้มกินเองเด้อ ถ้าบ้านเราโอ้จะต้มไฟอ่อนๆนะเพื่อนๆ ไฟอ่อนๆให้ให้น้ำซุป ให้น้ำซุปใสๆนะเออโอ้ เนี่ย ดันอีกรอบแป๊บเดียวก็ แป๊บเดียวก็เปื่อยละ นี่นะคะ ทีนี้ก็มาชิม เสร็จแล้ว ขาดเหลืออะไรก็ปรุงรสเอานี่มันเปื่อยโอ้โหนี่กระดูกหลุดลุ่ยเลยนี่ เห็นไหม ไม่ต้องเติมอะไรก็อร่อยแล้ว เพราะผักสดๆเนาะ เหมือนจับฉ่ายเลยแต่ว่ายายไม่ได้ใส่พวก ซีอิ๊วพวกซอสอะไรเนาะ เติมรสดีไปนิดนึง มันขาดเค็ม ซีอิ๊วขาวไปหน่อยนึง บางทีก็เติมแม็กกี้ แม็กกี้ก็ได้ เนาะ นี่ ได้แล้ว เดี๋ยวตักกระดูกออก มันไม่ได้ไม่สวยนะ แต่ว่ากินสะดวก <laughs> สำหรับแฟน แฟนยายฟันแกยังดีอยู่ ฟันปลอมแค่กี่อันเอง ถึงห้าอันหรือเปล่าไม่รู้ฟันปลอม นอกนั้นฟันแท้หมดเลย อันนี้พอดีแกไปถอนฟันมาแล้วเขามาใส่ฟันปลอมแบบถอดได้ให้ รอให้ให้เหงือกมันแข็งแรงถึงได้ถึงจะใส่ฟันแบบว่าฟันแบบจริงที่ว่าแบบถอดไม่ได้อะนะ แล้วมันไม่ถนัดไอ้ฟันปลอมเข้าใจไหมเหมือนบ้านเราที่เขาใส่ฟันปลอมแบบถอดได้อะนะ แค่ซีกเดียวแค่นั้นแหละเนาะไปจัดเสิร์ฟแฟนยายก็จะกินแบบนี้ ไม่มีข้าวมีอะไรกินเหมือน เหมือนเหมือนเรานะ กินผักนี่แหละ กินผักกับเนื้อนี่แหละ บางทีถ้าเขาอยากกินแบบไอ้นั่นเขาก็เอาขนมปังมากิน อืมเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะทำขนมปังแบบวันนั้นอีก ขนมปังที่ทำง่ายๆวันนั้นนะ อืม เดี๋ยวเขากินข้าวก่อนเด้อ นี่ เพื่อสุขภาพง่ายๆนะ ฝนตกตกสดน้ำร้อนๆสุดยอด มาเพื่อนๆกินข้าวเสร็จแล้วทำขนมปังให้แฟนยายติดใจขนมปังวันนั้น เห็นไหม <laughs> ไปซื้ออันนี้มาใหม่วันนั้นไอ้นี่เก่าเนาะเลยเลยมีกลิ่นเมล็ดอะเนาะ มีแค่นี้เอง มีแป้ง ห้าร้อยกรัม ครึ่งกิโล ห้าร้อยกรัม ครึ่งกิโลเนาะห้าร้อยกรัมใช่ไหมเออ แล้วก็ผงฟูห่อหนึ่ง แล้วก็เบียร์ แล้วก็เกลือกำมือเนี้ย เกลือ อันนี้เมล็ดธัญพืชใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะเออนั่นแหละมีแค่นี้เองขนมปังง่ายๆจำเข้ามา <laughs> จำเข้ามาทำแฟนติดใจบอกให้ทำให้อีกเออไม่ร่อนวันก่อนร่อนวันนี้ขี้เกียจไม่ร่อนผงฟู แป้งห้าขีดนะคะ เกลือ กับมือ เบียร์ขวดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ครึ่งลิตร อุ้ย แค่นั้นจบ ปั่น เสร็จเรียบร้อยเทใส่ฟอร์ม ฟอร์มนี้ก็ทาเนยไปแล้วนะคะ ชู นี่ ง่ายๆ ถ้าอยากยายไม่ทำหรอก บาง บางสูตรต้องหมักไว้ ข้ามคืน โอ้ย แบบนั้นยายไม่เอาเด้อ ไม่ใช่นิสัยยายตะ อันนี้แค่ได้ยินเขาคุยกัน แล้วโอ้ มันง่ายดีนะไปลองทำดูสิว่างี้ พอมาทำแฟนยายชอบเฉยเลย มันสดดีเนาะ ไม่เหมือนซื้อมาแช่แข็งเนาะ เสร็จ เอาเมล็ด จุ่ม เอาเมล็ดธัญพืชมาโรยนะคะ ฟักทอง อะไรอะไรก็ไม่รู้นะ เม็ดฟักทอง เม็ด เดี๋ยวไปเอางาเรามาโรยหน่อย งาของเรามี นี่นะคะ ใส่เตาอบ สี่สิบห้านาที อบอยู่ที่ สองร้อย องศา นี่ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ยายลืมผ่า จริงๆตอนเราอบเราต้องเอามีดมากรีดตรงกลาง มันจะได้ มันจะได้แตกสวยเนาะเพื่อนๆ นี่นี่นี่ นี่นี่ มากรีดตรงเนี้ย มายายมากรีดทีหลัง เนาะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาออกให้ดูนะคะ นี่ ง่ายๆ นี่นะคะ อืม โอ้ ร้อนๆ ทาเนย ทาเนย สุดยอด ง่ายๆ เออ เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวคราวหลังกรีดหน่อยนะ มันจะได้ไม่ ฟูไปทุกที่ทั่วแดน ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ กรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ เออ ง่ายๆ